นั้นร่อนเป็นแล้ว
ร่อนเคฟแป้ง
แต่ถ้าร่อนผิดได้ก็ตีนะ ก็คนก่อนทุกรอบแป้งตกตะกอน
ไปกลางนะคะ
ไฟอ่อน
อ่อนอ่อน
ไปทางอ่อน คนทุกรอบก่อนใส่แป้งตักแป้ง ลงไปจากขอบประมาณหนึ่งเซน
ลงจากขอบ
กระทะร้อนดีแล้วเนี่ยอ่างประมาณฟุตหนึ่ง ร้อนดียกขึ้น ตักใส่ มือซ้ายร่อน เห็นไหมคะ เนียนกริบค่ะ วางไปค่ะ อันนี้อย่าปล่อยลงไปนะคะ จม เอาต้องเอาไอ้นั้นออกก่อนนะคะไอ้ที่ครอบ เสร็จแล้วให้ให้พอแห้ง
อ๋อค่ะ
แล้วก็อย่าขึ้นขอบเยอะ ให้พอแห้ง
ไม่ไม่ไม่เรฟ
เครปเค้กรับประทานพรุ่งนี้ค่ะ
เคฟ เคฟครับ
แล้วพรุ่งนี้มาไหมเนี่ย
มาจ้า
อุ้ยเหรอเอาหยุดห้าวันพรุ่งนี้ด้วยเหรอ
ทาโกไหม
ใช่ไหมทำไมหนูไม่เห็น
เปลี่ยนค่ะก็คุณนายดีๆอะค่ะ ไม่มาเรียนแล้วก็ถาม ขอคลิปขออะไร
งงเนาะ
เอาเปรียบเพื่อนค่ะ ค่ะ
แล้ว
โรยชีสที่เหลือเลยถ้วยหมดจะถ้วยพลาสติกนะคะมุดเข้าไปค่ะ
แล้วก็นี้ร่อนออกมา
อืม อันนี้เดี๋ยวรอนิดนึงตรงกลางหยิบก่อนแซะแค่ขอบนิดเดียวเอง อันนี้ถือว่ากรอบไปครับ
ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่พอ
จ๋าผักขมผักขมถุงนึงจ้าผักขมกล่องหนึ่งให้ลูกค้าค่ะ
อันนี้เป็นนักปาด จอมปาดหน้า
ไม่ขม มันแค่เป็นชื่อผัก
ปาดหน้าเค้กนะครับ ไม่ใช่ปาดหน้าเขา ถ้าปาดหน้าเขา
เฮ้ยช้อนลูกช้อนบ้านแถวกินตะเกียบกันลูกผักขม
อ่า
ขอบคุณครับ
เครปเค้กครับผม ปาดครับค่อยๆปาด
เอาแต่ช้อน
เอาแต่ช้อน
ขอบคุณครับ
งั้นไอ้ผงอะไร
ปาดให้สวยดิ
อะไรอ่ะ
กระเพาะปลาค่ะ
กระเพาะปลาใครอะค่ะ ไม่ตักสิบสองถุง
เอ่อ
ขายมีคนจองห้าสิบเอ็ด
อันนี้ของคุณรัตนรัตพรรัตนาพร
สั่งมาสิบสองชุดนี่ไงดูดิ อืม